สวัสดีค่ะ ครูดีน่า ครูดาวเรืองนะคะ สมาธิสร้างความสุขชีวิตดีดีเราสร้างได้ค่ะนะคะ วันนี้อยากมาแบ่งปัน นะคะ ชีวิตที่ดีดีเราสร้างได้นะคะ เราก็ต้องมานะคะ ฝึกตัวเองนะคะ ฝึกตัวเองที่ให้มีความสุขนะคะ สร้างสมาธินะคะ ก็คือเราต้องดูลมหายใจนะคะ กำหนดที่นะคะ ลมหายใจเข้าออกของเราทุกวันนะคะ ถ้าเราเครียดเรากังวลใจนะคะ ให้หลับตาและ นะคะ ฝึกตัวเองให้สงบร่มเย็นนะคะ ทำให้ชีวิตของเราสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ ทุกๆด้านของชีวิตนะคะ การงาน การเงินความรักสุขภาพ นะคะ คืนสู่สังคมนะคะ วันนี้ครูมาแบ่งปันเพราะ ครูได้ทำแล้วผลลัพธ์ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ วันนี้อดีตนะคะที่เรา เอามาใช้กันเป็นประจำนะคะ ทุกวัน นะคะ อดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนมากนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอามาใช้ทุกวัน นึกถึงแต่เรื่องที่ผ่านไปแล้วทำให้เราไม่ถูกอกถูกใจน้อยอกน้อยใจนะคะ วันนี้เรามาใช้ชีวิตแบบมีความสุขกันค่ะ ครูนะคะ เปิดเพจนะคะ มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ครูก็ ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะคะ แต่พอปีนี้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าเราต้องออกมาแบ่งปันมาเป็นแสงสว่างนะคะ เพื่อช่วยให้ ทุกคนนะคะ ได้ตื่นรู้ได้ตระหนักรู้นะคะ ใช้ชีวิตแบบ ขัดเกลาตัวเองนะคะ แล้วก็ตื่นรู้ในตน ตื่นรู้ในตัวเองว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เราใช้ด้าน ไหนนะคะ ด้านลบด้านบวกนะคะ คน ทุกคนก็ไม่เข้าใจไม่เข้าถึงนะคะ เพราะเราเกิดมาเหมือนเหมือนกันตามๆพ่อแม่นะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ทุกๆด้านของชีวิตเราจะอยู่ในพลังงานที่ ลบมากกว่าบวกนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเราก็ต้องนะคะ เรียนรู้จากคนที่เลี้ยงเรามานะคะ ไม่ว่าจะ พ่อแม่นะคะ ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ที่เขา นะคะ สั่งสอนเรานะคะ เราก็จะเอาข้อมูลที่ท่านสอนนะคะ เอามา ใช้นะคะ เป็น นิสัยแล้วก็เป็นอัตโนมัตินะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนได้นะคะ ด้วยตัวเราเอง ด้วยเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธี นะคะ มองโลกนะคะ ในแง่บวกนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทุกวันนะคะ อดีตนะคะ ทำให้อารมณ์เราหงุดหงิดง่ายนะคะ เรานึกถึงอดีตที่ ล้มเหลวผิดพลาดหรือใดๆก็ตามนะคะ ทำให้เรามีชีวิตที่หงุดหงิดง่ายนะคะ เพราะมันไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็จะตัดสินตัวเราเองนะคะ คิดโทษตัวเอง โทษคนอื่น โทษคนรอบข้างนะคะ วันนี้เราได้ทำสมาธิกันทุกคนหรือยังนะคะ ลองทำดูค่ะนะคะ ผลลัพธ์ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ วันนี้มาแบ่งปันเนี่ยนะคะนะคะ ทุกคนนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ทุกๆด้านของชีวิตเราสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆนะคะ เราไม่ต้องมาทำให้นะคะ ตัวเรานะคะ มีชีวิตที่ช้าลงและหงุดหงิดง่ายนะคะ ถ้าทำให้สุขภาพร่างกายของเรานะคะ มีมากขึ้นเราต้องมาเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ วิธีคิดบวกรู้สึกนะนึกถึงสิ่งที่เราปรารถนาต้องการคือเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนที่จะมีความสุขง่ายๆแต่สบายๆนะคะ วันนี้มาแบ่งปันกันแบบนะคะ ง่ายๆนะคะ เพราะครูก็นะคะหยุดไปหลายวันเพราะมีภารกิจเราก็ยังไม่ได้มานะคะ เล่าและแบ่งปันนะคะ เพราะครูตั้งจิตตัวเองนะคะ ว่าถ้าครูได้ตื่นรู้แล้วครูก็จะออกมาแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าใครจะฟังเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะคะ และติดตามครูที่หน้าครูดาวเรืองนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ด้วยรักนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ทุกคนสมาธิสร้างความสุขชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ